สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My May นะคะ วันนี้เมย์จะมาให้ทุกคนติดตามชีวิตประจำวันวันเสาร์ของเมย์นะคะ ภารกิจแรกของเมย์ก็คือเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เมย์เรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่อนุบาลแล้วค่ะ จนตอนนี้เมย์ป.6 เนี่ยก็ยังเรียนอยู่นะคะ งั้นเมย์ขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ teacher มาแล้วค่ะ หนึ่งภารกิจของเมย์นั่นก็คือการมาซ้อมกลองนะคะที่นี่ค่ะ มาดูกันว่าเมย์จะตีกลองได้หรือเปล่า จากเพลงไดนาไมต์ที่ครูให้เมย์มาซ้อมนะคะ โอเค ไปกันเลยฟิวฟิว ตอนนี้นะคะ ภารกิจของเมย์ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเมย์จะกลับบ้านไปเล่นเกมนะคะ คุณแม่ให้เมย์เล่นเกมแล้วต้อง2 ชั่วโมงแน่เพราะว่าเมย์ได้ทำหน้าที่ของเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะคะทุกคน บ๊ายบาย2 ชั่วโมง ตอนนี้เมย์ถึงบ้านแล้วนะคะ งั้นเราไปเริ่ม stream เกม ROV เป็นครั้งแรกกันดีกว่า วันนี้เมย์มีแขกรับเชิญนั่นก็คืออลิสมาจากช่อง Happy Banana Channel นะคะ
Happy Banana.
งั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน กันเลยค่ะ ไปเลย วันนี้เมย์จะมาเล่น Butterfly นะคะ เล่นโซน assassin ละกัน เมย์เล่นป่าไม่เก่งอะเนาะ หูตูเล่นป่าค่ะทุกคน เมย์เปลี่ยนเลนก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่สับสน ทีมต้องการแทงจ้าอลิส ของเราก็คือใช้ skin Wonder Part ที่เพิ่งมาใหม่ๆเลย skin สวยมากนะคะ เป็น skin ฮาโลวีน แล้วก็ลาวิลใช้ skin Wonder Part ของ Wonder Part คราวที่ก่อนนะคะคราวก่อนกันเนาะ ส่วนเมย์ก็ได้มาจากวันเกิดของเมย์นะคะ แม่ซื้อให้ค่ะ skin Butterfly ค่ะ สีแดง เพราะว่าเมย์ชอบสีแดง ก็เลยขอแม่ แม่ก็ให้ ฝั่งเรามีนันตยาด้วย skin สวยเชียว โอ้โห ฝั่งเราก็มี
หืม ฝั่งตรงข้ามน่ากลัวมากเลยอะ
ฝั่งตรงข้ามมีวูคองนะคะ ป่า ฝั่งเรามีตูเลนป่าค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ฝั่งเขามีอานิตแล้วก็วูคองป่า2 คนเลยค่ะ สงสัยเขาทะเลาะกันละมั้งคะ
เขาแย่งกันฟาร์ม
แย่งกันเขาแย่งกันฟาร์ม
ไม่ใช่แอบมาฟาร์มบ้านเรา เพื่อที่จะได้เกิดไวๆ
เขาคงจะ แอบมาฟาร์มบ้านเรานะคะทุกคน แล้วก็ต้อง
มันเป็นแผนการ
มีจะออกรองเท้ากันซีซีก่อนเลยนะคะ เขาอาจจะมาหลอยป่าเราก็ได้นะคะทุกคน เราต้องระวังเอาไว้นะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แถวเลนบนเมื่อกี้เหมือนเห็น ใช่
ไม่
The target is close.
โอ
ใคร้ตายอ่ะ
first blood นาตาย่าเก่งมาก โห ยังไม่ถึง1 นาที
อุ้ยมันหายตัวมันหายตัว
ไม่ถึง1นาทีนาตาย่าก็ได้1 kill ไปแล้วนะคะทุกคน เมตีนกรอดีกว่า
I can turn anything into a weapon.
ตีนกฆ่าเวลานะคะทุกคน ตานิดไม่ออกมาด้วย สบายใจ อุ้ยออกมาแล้ว เคลียร์คลิปเออ ไอ้น่ากลัว รองเท้าเมย์มาแล้ว ออกตอโต้กันโจมตีไหมคะ
การ โจมตี
No matter how long it takes.
กันโจมตี
ไป
แปว
นี่กบน้อย
โหทะลุหินเลยเมื่อกี้ เอ้ยเอ้ยถอยก่อนทุกคน shutdown ไปดิ เอายังไง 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 สวย triple ไหม triple ไหม triple ไหม triple kill ขอเห็นด้วย ปิวเอาเดี๋ยว
ไปหาผู้ครองเหรอ
อุ้ยโอ้ยตัวเลนเราแรงอยู่นะ โอ้ยเขาตัน
อุ้ยรองเท้าไม้ยังเตรียมสีกูไว้อะ
อุ้ยรอ ulti ไม่ก่อน
ไปจ้าไปจ้าไปจ้าจริงเหรอจริงเหรออยู่ไหนว้ายมาแล้วมาแล้วมาตีกันใหญ่เลยช่วยด้วยทุกคนเราตายแล้ว
โอเคเลนกลางเรา หูครึ่งหลอดไปดิ
โดนทุบปุ๊บตายเลยอะ
ไอ้ทุกคนเมย์กดเติมเลือดให้
คลิปเราอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยค้างค้างค้าง
โดดเข้าไปเลยไหมโดดเข้าไปเลยไหมหนึ่งสองสามไป
เร็ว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  ว้ายไม่ทัน
ว้ายตายได้ตาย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 
ลาวิวหายไปไหนลาวิว
ตายช่วยไปก่อนช่วยไปก่อนแป๊บนึง
ทุกคนถอย
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวว้าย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 
support กับ support เอายังไง อุ้ย
มัวแต่หันไปมองข้างหลัง
ทุกคน
I will not.
โอ้โหสวย ulti กดทันพอดีตูเลนโหโคตรเท่ เฟี้ยวอะครับโอ้โหกันให้กันให้ เฉาะป้อมแล้วเฉาะ
ย้ำจ้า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 
ไหลต่อไหมคะทุกคน
จ้าโดนเลยไหมจ้า
โอ้โหไม่ถึงดู
โดนเลยไหมจ้าอาลีเป็นแทงค่ะโดนเลย
อลิสใจเย็น ไม่เอาไม่เอา damage ไม่พอ
มาแล้วมาแล้ว
วายวาย
โอ้ยยิงไม่หน่อย
อุ้ยอลิสตันโดนทุกคนปล่อยได้ตามสบายนะคะทุกคน
โหอุตส่าห์รักษาชีวิตไว้ตั้งนาน
เสีย1 kill ไปเลยนะจ๊ะอลิส
ว้า ว โดนบุคคลทุก อุ้ยนาตาย่าเก่งอ่ะ
นาตาย่าบอกแล้วนาตาย่าแรงตั้งแต่ต้นเกมยัง late game เลย
นาตาย่าเก่งอ่ะ
มันเป็นตัว damage เน้นๆเลย นาตาย่า
Or any ring.
นาตาย่าเก่งมากนะคะทุกคน วันนี้ MVP อยากจะได้เป็นของนาตาย่าก็ได้ เอ้ยเล่นบนทุกคน ไปกับแม่เลยได้ไหม
จะบุกกลางแล้วค่ะจะบุกกลางแล้วค่ะ
ไม่เอานะเฮ้ยงูคองไปตรงนั้น
เอ้า
I will not stop.
โอ้ โหของมันเขาแรงมากเลยอ่ะ
เมย์เสียสละตัวเองเข้าไปเรียบร้อยหนีดีกว่าทุกคน ทุกคนไม่หนีแล้วไม่ เมย์ยิง creep ดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ยิงสิ ต้องพูดว่าตี creep
The target is close. I can
เคลียร์ creep ก่อน
เอานั่งไปเดี๋ยวจะอ่อยอยู่ตรงกลางนะคะยืนอ่อยสวยๆค่ะ
เฮ้ยถอยถอยเลยถอยเลย
ว้ายมาแล้วค่ะ
เอ้ยทุกคนเมย์ปล่อยเลนบนโอ้ยตายแล้วลิงอยู่ งั้นเมย์ปล่อยใกล้ๆ creep เลยละกัน
เลนกลางเนี่ยเลนกลางเนี่ยป้อมกลางแตกหมดแล้วเนี่ย
ก็จะให้ป้อมล่างแตกด้วยไง เอาไหมล่ะ
โอ้ย มาเลยเนี่ย
โอ้น่าจะไปพร้อม creep นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขายิงมังกรเราแป๊บเดียวก็ตาย
My anger is my greatest
งั้นเมย์ปล่อยตรงนี้แล้วกัน
strength.
โอ้ไบโอโคตรแรง โอ้ย
นี่แอบป่าใช่ไหมฉันเห็น
ไหลต่อดีครับ รออะไรไหลต่อดีครับ ไหลต่อดีครับ
อุ้ยเดี๋ยวไหนใคร
ไหล โอ้โห ไม่ทัน โอ้
อ้าวไม่รอเรา
ย โหเมื่อกี้
ไปเลยค่ะบุกค่ะ
นาตาย่านาตาย่าทำไงคะ ยืนเฝ้าค่ะ นาตาย่ายืนเฝ้านะคะ ทุกคนกำลังตามมาค่ะศึกครั้งนี้ดุเดือดมากนะคะ นาตาย่าตีแรงมาก ได้ trigger ปืน
เย้นอตยาเก่ง
โหเจ๋วมากเฟี้ยวเงาะ
ในที่สุดเราก็
เย้ ทุกคน เมย์ว่าแล้วนะคะว่าเมย์ต้องชนะ เพราะว่านาตาย่าของเราทำตั้งแต่ต้นเกมได้แล้ว กับ late game นาตาย่าเราเก่งมาก เมย์เพิ่งแรงตั้งแต่เมย์แรงตอน late game นะคะ เห็นไหมนาตาย่าเป็น MVP ค่ะ โอ้โห เก่งจริงๆ เมย์ได้ triple kill ค่ะ กดไลค์จ้า เอาไปคนละหนึ่งไลค์ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สนุกกันไหมคะ การ stream เกมครั้งแรกของเมย์สรุปว่าเมย์ก็ชนะค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย ติ๊ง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  อะไรเนี่ย